มาทริปคอหวยกันที่คำชะโน
คำชะโนด
ด
ทำไมเสียงเบาอ่ะ
<laughs> เขาคนอื่นเขาเบากันอยู่
อ่า
คืออันเนี้ยเราเราเป็นการมา อันนี้เหมือนมาครั้งแรกป่ะนันมาครั้งแรกป่ะ
ใช่มาครั้งแรก
ใช่ พี่แนนมาหลายรอบแล้วป่ะ คือมารอบนี้เราเพิ่งเห็นว่าแบบ
ไม่แต่ว่าชุดเราเรามาเปลี่ยน
อ่านาชุดเป๊ะดูชุดพี่แนนก่อนเออ
อื
เออ
ม
ให้มันได้อย่างนั้น
มาคำชะโนดต้องเป็นแบบนี้นะ
ใช่
อืม
คือมารอบนี้เราเพิ่งเห็นว่าเขาทำทางเดินแบบรอบเกาะเลยอะจากเมื่อก่อนแบบไม่ได้มีรอบ
ใช่
ซึ่งสวยมาก
ไม่รู้ มันไม่ไม่ได้เคยมา
เออ ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแต่เห็นมันสวยดีเนาะ ก็เลยแบบ
ใช่
ทำให้ดูสักหน่อยเดี๋ยวให้ดูทางเดินรอบๆเกาะ ซึ่งเราไปไหว้ปู่กับย่ามาแล้ว ตอนนี้เราก็เดินเที่ยวรอบเกาะดู
อือฮึ
มาดูกันว่าเป็นยังไง สวย
อืมสวยแล้วดูดิธรรมชาติข้างบน
เออ
แบบอากาศวันนี้อ่ะเย็นๆพอดีน่าจะ
คือในในในนี้มันเย็นอยู่แล้วด้วย ต่อให้อากาศร้อนในนี้ก็เย็น
ใช่ อ่าฮะ
ยิ่งวันนี้อากาศครึ้มๆในนี้ยิ่งแบบ แต่คนเยอะไงเลยไม่น่ากลัว
ใช่ แต่เราเราไม่อยากถ่ายเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนผู้อื่นแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บ
เก็บบรรยากาศเงียบๆไปดีกว่า
บรรยากาศ
ให้เอาไปใส่ดนตรี
เราถึง
บ่อศักดิ์สิทธิ์
บ่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่ ก็คือจากถ้าใครเคยมาก็จะรู้ว่าพอมาเจอมาเจอรูปปั้นทางเข้าแล้วอะเดินอ้อมวนไปทางขวาจะเป็นต้นไทรใช่ไหม แล้วเมื่อก่อนมันต้องเดินย้อนมาทางนี้เพื่อเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ก็คือเดินมาทางซ้ายมือ แต่นี่คือจากต้นไทรอะเดินวนมา วนล่างหลังเกาะมาก็มาเจอบ่อศักดิ์สิทธิ์ได้เลยเหมือนกัน ส่วนใหญ่คนเขาจะโยนเหรียญลงไปเพื่อแบบเป็นเคล็ดอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็วางเหรียญไว้แบบนี้
แต่ ใช่แต่เอาจริงๆนะมันมี ข้อเขาห้ามป้ายห้ามอยู่นะว่าห้ามโยนเหรียญลงบ่อ นี่ป้ายอยู่นี่
เรามาไหว้ด้วยความ จิตใจของเรา
เออ
ดูนี้มีคนเอาเหรียญมาตั้ง เหรียญมาตั้งไม่หรอเอาแบงค์มาตั้งด้วย เออไงล่ะล้ำไปอีก
ใช่
ดูอันนี้เป็นทางเข้าที่เราเดินเข้ามา เดี๋ยวเราต้องเดินออกไปทางนี้
ใช่
อยากว่าเดี๋ยวนี้เขาจัดจัดระเบียบดีขึ้นนะ เพราะว่าคนเริ่มเยอะอะไรเงี้ยเออข้างหน้าจากเมื่อก่อนข้างหน้าไม่ค่อยมีอะไรตอนนี้ก็มีศาลา
อ๋อ
มีคนเดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวเราจะถ่าย เออเป็น footage ให้ดู
อืมใช่
มีการมีการให้บัตรคิวเดี๋ยวนี้มาก็จะมีเขาจะบอกหมดว่าไปรับบัตรคิวตรงไหนแล้วก็เดินมาเป็นระเบียบมาก
ใช่แล้วก็
มีฝากรองเท้าทุกคนต้องเนี่ยเดินเท้าเปล่าเข้ามา
<chuckles> เดินเท้าเปล่า ตั้งแต่ข้างนอกเลยอ่ะ
ใช่ ใช่เขาจะให้ถอดรองเท้าเข้ามาเพื่อแบบเออความสะอาดเขาดูแลความสะอาดดีขึ้นด้วย แล้วก็เป็นระเบียบมากขึ้นด้วย
อืม
ต่อให้คนเยอะแค่ไหนก็ถือว่าจัดการดีดีขึ้น
ใช่ ไป ไป เราเดินออกข้างนอกกัน
เราเดินออกกัน นี่เห็นไหมทางออกเขากันไว้เป็นทางเข้าทางออก มันก็เลยจะโฟลว์กว่าไม่แบบไม่ไม่มาเบียดกัน
ใช่
เสร็จแล้วกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันนะ
เดี๋ยวตรงทางเดินระหว่างทางเนี่ยครับเขาก็จะถือว่าเป็นทางเชื่อมเป็นสะพานระหว่างแบ่งระหว่างโลกมนุษย์กับโลกนาคด้วยนะทุกคนเดี๋ยวตอนเราเข้ามาก็เหมือนเราข้ามจากโลกมนุษย์มาโลกนาคใช่ปะตอนตอนเราออกไปเราก็เหมือนออกจากโลกนาคแล้วก็จะออกไปโลกมนุษย์แล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
แต่ ถ้าทางวิทยาศาสตร์มันก็เหมือนแบบเอาไว้เวลาระดับน้ำมันต่างกันมันจะได้แบบเคลื่อนกันได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเดินข้ามกัน
อืม
นี่ข้ามแล้วอ่ะ
แสดงว่าตอนที่น้ำขึ้นก็คือเหมือนเป็นเกาะลอยเหมือนเป็นมันเคลื่อนเคลื่อนที่ได้เคลื่อนไหวได้ตลอดเวลา
ใช่ใช่ ใช่แต่จริงๆเคยมีสารคดีที่แบบลงไปถ่ายข้างใต้ด้วยนะมันก็จะแบบ
อ๋อ
เป็นรากไม้เยอะๆๆๆแต่เขาลงไปลึกมากไม่ได้เพราะมันเหมือนไม่มีออกซิเจนอะไรเงี้ยซึ่งเวลาน้ำท่วมที่นี่ก็จะไม่ท่วมเพราะมันเหมือนเป็นเกาะลอยน้ำสักอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกดี
ใช่
จากคำชะโนดมาแล้วครับทุกคนเราก็จะมาต่อกันที่คุ้มคำชะโนดนะครับ ซึ่งก็คือด้านหลังนี่เอง ซึ่งมันไม่ไกลจากคำชะโนดมากนะ ถ้าเกิดใครมาคำชะโนดอ่ะก็สามารถเลยมาได้นะครับ คือถ้าขับรถออกออกมาจากคำวัดคำชะโนดใช่ไหมครับ เราก็เลี้ยวซ้ายสักพักหนึ่งก็จะเจอวัดที่ไม่ใช่วัดครับ เจอคุ้มคำชะโนด ซึ่งจุดสังเกตก็คือท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับซึ่งใครใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาแวะไหว้ได้ แล้วก็ที่นี่มีพญานาคตระกูลสีดำด้วยนะครับผมมาแวะขอพรกันได้ นี่นะครับทุกคนเข้ามาจากทางนู้นนะครับจากคำชะโนดมาอย่างนี้นะครับเลี้ยวเข้ามาก็จะมาจอดรถได้ตรงนี้เลยนะครับผมบริเวณนี้ แล้วก็เดินมาก็สามารถมาไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้ได้นะครับตามความเชื่อความชอบของแต่ละคนเลยนะครับหรือจะมาเที่ยวชมก็ได้นะครับมีรูปปั้นมีสิ่งต่างๆให้ดูมากมายนะครับอย่างตรงนี้นะครับข้างหน้าเลยนะครับก็คือ รูปปั้นพระแม่โสมาลีวิกานาคเทวีนะครับผมก็สามารถมาไหว้ขอพรได้เช่นกัน เดี๋ยวพามาทางนี้ครับ เดินมาหน่อยก็จะเป็นรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่เลยนะครับผม ก็มีคนมาขอพรกันด้วย องค์ใหญ่มากนะทุกคน ก็คือสามารถมาซื้อของไหว้ตรงศาลานี้นะทุกคนแล้วก็เอามาไหว้ตรงนี้ แล้วข้างๆท้าวเวสสุวรรณทุกคนตรงนั้นก็จะเป็นพญานาคสีดำนั่นเองทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ นี่ทุกคน ตรงนี้สามารถลอดลอดท้องนาคดำสะเดาะเคราะห์ ก็สามารถไปลอดท้องเพื่อสะเดาะเคราะห์ได้ ก็มีรูปปั้นนะครับเป็นทั้งรูปปั้น ที่เป็นนาคและคน มามุมนี้นะครับก็จะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ครับทุกคนก็สามารถ มาขอพรได้เช่นกันก็จะมีนี่ครับรูปปั้นปู่โสมอยู่ด้านในเดี๋ยวไหว้ก่อน ส่วนใหญ่ก็จะขอเรื่องน่าจะขอเรื่องความร่ำรวยอะไรประมาณนี้ครับเพราะเกี่ยวกับโชคลาภเงินทอง ด้านนี้ก็มีเรือนร้อยปีด้วยนะทุกคนแล้วก็มี รูปปั้นให้กราบไหว้เคารพบูชาอยู่เรื่อยๆนี่ทุกคนอย่างทางนี้ พญานาคเกี้ยวเกี่ยวรักแล้วก็เหนี่ยวทรัพย์ด้วยอ๋อก็จะน่าจะเป็นเรื่องความรักด้วยเนาะอันนี้ นี่นะครับขอพรกันได้เรื่องความรัก ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรือนร้อยปีนะทุกคน แล้วก็มีข้างบนด้านบนก็เป็นตำหนักให้เราขึ้นไปดูได้นะทุกคน นี่ทุกคนเรามาอยู่ใต้ถุนเรือนแล้ว ด้านในจะมีด้านในเรือนข้างในนะคนจะมีรูปวาดพ่อปู่พญานาคด้วยแล้วก็ข้างบนจะเป็น ตำหนักให้เราลองขึ้นไปดูเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูกัน เดี๋ยวเริ่ม ได้ได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในที่เป็นรูปวาดพ่อปู่กับแม่ย่าพญาพญานาคก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นรูปวาดพญานาคเกี้ยวเกี่ยวรักแล้วก็เหนี่ยวทรัพย์ที่เราเห็นรูปปั้นข้างหน้าไปด้วยนะครับอันนี้เป็นภาพวาดสวยมากทุกคน ส่วนภาพวาดอันนี้นะครับ ผู้ดูแลก็บอกว่าเป็นของเอ่อคุณเอพศินนะครับ ที่ได้วาดไว้ เป็นภาพวาดของพ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ทุกคน ขึ้นไปดูข้างบนกันต่อ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ ทุกคน มองออกจากระเบียงบ้านไปก็เห็นลานที่เราไปจอดรถแล้วก็ไหว้พญานาคเมื่อสักครู่นี้ ด้านข้างมีหอระฆังด้วยทุกคน แล้วก็มี เอ่อรูปปั้นอีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน มีชิงช้าให้นั่งด้วย รูปปั้นพญานาคเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่หอระฆังทุกคน ขึ้นสามารถขึ้นไปได้ นี่เป็นประตู โอ้ ประตูสวยจัง นั่นนะครับทุกคนก็เป็น เอ่อ หอของธิดานาคเผือก แม่มุกมณีนั่นเอง ก็ถ้าใครได้มาคำชะโนดนะครับ ก็ลอง แวะเลยมาได้นะครับ ที่ หอคำชะโนดครับ เห็นพี่ผู้ดูแลเขาบอกว่าเป็นบ้านของอาจารย์ท่านหนึ่งท่านซื้อมาแล้วเพิ่งเปิดได้ปีหนึ่งทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อเหมือนทำเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ให้คนได้มากราบไหว้ได้มา เรียนรู้ต่างๆด้วยนะครับผมก็สามารถมาดูกันได้ ก็ยัง ตอนที่เราถ่ายก็ยังมีการก่อสร้างเติมแต่งนู่นนี่นั่นต่างๆอยู่นะครับ หวังว่าถ้าเสร็จ มากกว่านี้ก็คงจะสวยกว่านี้อีกยังไงก็ลองมาเที่ยวกันได้นะครับ